สวัสดีครับ FC รุ่งรวินครับผมคันนี้นะครับลูกค้า นำเพลาของลูกค้ามาเองนะครับผมเป็นคัสซีหนาหาครับ เดี๋ยวชมงานเชื่อมงานดามนะครับผม งานเชื่อมงานดามนะครับ ดามด้วยเหล็กหนานะครับ เชื่อมสวยๆนะครับ แกนเพลา2 นิ้วคือเก่าครับกอดด้วยเหล็ก16 มิลนะครับผม เชื่อมสวยๆแข็งๆนะครับ ให้ลูกค้าตรวจสอบไปน้ำกันนะครับ ผู้ที่สนใจก็ เบิ่งประกอบการตัดสินใจไปน้ำนะครับ การสอดเชื่อมนะครับล็อกในนะครับทางในเขาสิเชื่อมในเต้าคออีกนะครับ ผมแข็งแรงครับ งานเชื่อมงานดามนะครับ ผมขาตั้งเกลียวปรับครับ มาตรฐานนะครับ ของอู่เขานะครับ หมุนง่ายครับ ถอดพ่วงใส่พ่วงนะครับ คัสซีหนาหาครับผม ตัวนี้ทุก10 ตันได้นะครับผมเขาห้องให้ยาวนะครับผม การห้องนะครับ อันนี้เป็นเพลาของลูกค้านะครับ เพิ่นนำเพลามาให้อยู่ร้านนะครับผมเป็น คัสซีหน้าห้านะครับนำส่งท่าคันโทมื้ออื่นเช้าเลยนะครับด่วนนะครับผม อาทิตย์นี้เล็งคัสซีออกนะครับผม ยาว 4 เมตรนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอาไปใส่ครับ L50 นะครับผม นี่ครับงานเชื่อมมาตรฐานนะครับ คัสซีมาตรฐานนะครับ ลูกค้าอยากได้ไปต่อเองนะครับ มั่นใจได้ครับผมงานเชื่อมงานดามนะครับ ทุกระยะ นะครับของการพับเข้ากับฉีดดาม ด้วยเหล็กหนานะครับ 9 มิลถึง 12 มิลนะครับแล้วแต่บางจุดนะครับผม จุดสำคัญเท่ากับดามหนานะครับผม นี่ครับสวยๆแข็งๆนะครับ ส่วนคอห้องคอกอะ ให้พอดีกับลูกค้านะครับรถลูกค้าจากแรงแจงมาเขาก็สิห้องให้นะครับ ตามระดับหางนะครับ ผมสีบ่เสียบบ่แหงนนะครับ ขออนุญาตลงสีครับผม จะมาเบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับ ครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับงานลงสีของลูกค้านะครับทางอำเภอท่าคันโทกาฬสินธุ์นะครับ กำลังสิออกน้ำทรงนะครับ ในช่วงเช้านี้นะครับ ถ่ายรีวิวงานดิบไปแล้วนะครับ เป็นคัสซีหนาหานะครับ ผมความยาว4 เมตรนะครับ การเชื่อมการดามนะครับ มาตรฐานนะครับอู่ของเขานะครับ ผมการเชื่อมสวยๆครับเนียนๆนะครับ ถ่ายตอนเช้าเลยนะครับที่ออก นะครับ ผม ปลายทางที่ท่าคันโทนะครับขาตั้งเขาก็ เป็นเกลียวปรับให้นะครับ เวลาถอดพ่วงใส่พ่วงนะครับ อันนี้เป็นเพลาของลูกค้านะครับผม นี่ครับขัดแต่งให้ลงสีให้ไหมนะครับผม สวยใช้ได้นะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับ ตั้ง ศูนย์นะครับ ตามเพลานะครับผม แต่ว่ากระทะของลูกค้าทางหนึ่งมันตีบนะครับ ทางนี้ห่างทางหนึ่งตีบนะครับ อาจจะดูแบบ <coughs> เลื่อมเลื่อมกันแน่นะครับไม่ต้องตกใจนะครับ เขาตั้งตาม center นะครับ ตั้งตามดุมนะครับผม นี่ครับ กระทะมันอยากตีบครับทางนี้ครับ ก็ได้ดูแบบแปลกๆตาจังน้อยครับ แข็งแรงครับไม่มีปัญหาครับ ทุก 8 ตัน 9 ตัน 10 ตัน สบายสบายครับตัวนี้ ช่วงตัวยาวนะครับ ให้ลูกค้าไปต่อเองนะครับผม การฮองการหยังเฮาก็ฮองเลย เหล็กรางน้ำหน้า 5 นะครับ ฮองยาวนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ก็บ่มีหยังหลายนะครับ รีวิวความเคลื่อนไหวนะครับ ของลูกค้าทางท่าคันโทนะครับ ได้ตรวจสอบชิ้นงานนำนะครับผม กะคิวต่อไปก็คงสิเป็นสาลี่ด้ามมือนะครับผม กำลังขึ้นให้ลูกค้าทางพระยืนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทางท่าคันโทนะครับผม คันนี้ คันซีเป็นคันที่ 2 นะครับผม ของหมู่บ้านนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากเบอร์โทรร้านเบอร์โทรอู่นำครับ 0960120878 นะครับ ปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ